ครับ ผมนายคันชิต ของดเหล้าเข้าพรรษา เป็นระยะเวลา 3 เดือน เพื่อสุขภาพ เพื่อครอบครัว เพื่อค่าใช้จ่าย ครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนอตตี้ค่ะ เป็นหัวหน้าหน่วยแผนกตัดสั้นค่ะ ค่ะ รู้สึก happy มากค่ะ ที่ได้จัดกิจกรรม happy ขึ้นมา ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทำนะคะ ก็นอตตี้รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่ทางบริษัทได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันทำให้ได้พูดคุยได้เจอเพื่อนมากมาย ได้คุยกับคนอื่นเพิ่มขึ้นค่ะ ค่ะ ก็อยากให้บริษัท จัดกิจกรรมนี้ไปทุกปีทุกปีค่ะ เพราะว่าก็รู้สึกโอเคที่ได้มีสวัสดิการมาให้พนักงานแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้จัดกิจกรรมนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสวัสดิการก็อยากให้มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อนายชัยวัฒน์บุญด้วงนะครับ ผมทำงานกับบริษัท TS นะครับมานะเป็นเวลา 6-7 ปีนะครับการทำงานนะฮะร่วมกับพนักงานนะครับแต่ละฝ่ายแต่ละท่านนะครับ ยัง ประสานงานกันยังไม่ค่อยดีนะครับก็ทำให้การทำงานค่อนข้างลำบากนะครับการประสานงานลำบากนะฮะกิจกรรมอะไรต่างๆก็ ค่อนข้างจะประสานงานกันค่อนข้างยากนะครับ ตั้งแต่ทางบริษัท TS นะครับ ได้มีโครงการ นะครับ Happy Family นะครับก็ทำให้ บรรยากาศนะครับหรือกิจกรรมต่างๆนะครับที่เรามีร่วมกันนะฮะทำให้ เป็นครอบครัวนะครับการสื่อสารต่างๆนะฮะ เป็นไปด้วย ดีนะครับมีความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทานอาหารร่วมกันนะครับตอนพักเที่ยงหรือตอนเช้านะครับทุกคนก็ พูดคุยนะฮะแลกเปลี่ยนนะครับอาหารกันนะครับก็ ทำให้การทำงานของบริษัท TS เรานะครับมีความสุขนะครับทุกวันนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัท TS นะครับที่นำสิ่งดีๆนะครับมาให้กับพนักงานเรานะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับก็ อยากให้บริษัท TS Paper Tube นะครับนำสิ่งดีๆแบบนี้นะครับเข้ามาให้กับพนักงานบริษัทเรานะฮะทุกปีทุกปีจะขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเราเป็นพนักงานบริษัท TS Paper Tube ค่ะ ค่ะ ยินนะคะ
ค่ะ โสค่ะซ่อมบำรุงค่ะ
ค่ะแผนก store นะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับโครงการ Happy นะคะของบริษัท TS Paper Tube ตอนนี้นะคะ ยินเข้ามาทำงานที่นี่ได้ประมาณ 10 เดือนแล้วนะคะ ได้เข้าโครงการหลักๆเลยใหญ่ๆเลยนะคะ 3 ค่ะ น้องโสคะ
ส่วนหนูนั้นเป็นน้องใหม่ของที่นี่ค่ะ เข้าได้4 เดือนแล้วได้เข้าแค่2โครงการเท่านั้นเองแง
ค่ะโครงการที่หนูจะได้เข้านะคะ
่
จะเป็นโครงการของวาเลนไทน์นะคะ อันนี้จะมีไอติมแจกให้พนักงานกินด้วย แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับผู้บริหารด้วยค่ะ ส่วนโครงการที่2นะคะ ที่เราได้เข้ามานั้นก็คือจะเป็นโครงการของช่วงวันสงกรานต์ยินได้ใส่ชุดไทยด้วยนะคะ โครงการที่3เป็นงานทำบุญของบริษัทค่ะ อันนี้เราได้เจิมมือด้วยนะ
ซื้อมือค่ะ
น้องโสค่ะ
ค่ะส่วนหนูนะคะจะเป็น2โครงการหลักๆค่ะหนึ่งคือออมเงินนะคะแล้วก็ลดน้ำหนักค่ะ
ตอนนี้เราได้กี่กิโลแล้วคะ
อ่า อุ๊ย
กระซิบด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ โครงการแอปปี้นี้ทำให้เราสองคนนะคะ มีเพื่อนร่วมงานที่เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่วนของสำนักงาน หรือว่าเป็นส่วนของโรงงานนะคะ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะยังทำให้เราได้เปิดมุมมองกว้างๆนะคะได้เห็นการทำงานที่เป็นทีมนะคะทำให้มีการร่วมมือร่วมใจแล้วก็ร่วมแรงกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ที่นี่นะคะ มีทั้งสุขและมีทั้งทุกข์เป็นเรื่องของธรรมดานะคะ ของคนที่นี่และที่อื่นทั่วๆไปนะคะ แล้วก็เรามีการแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ แล้วก็ได้มีการปรึกษาหารือกันเมื่อเกิดปัญหาและแก้ปัญหาได้ในท่วงทีด้วยค่ะ ค่ะ จากกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ ส่งผลให้เราทุกคน
มีความสุขไม่รู้จบและยั่งยืนกับกิจกรรม Happy
Happy TS Paper Tube ค่ะ
คือไม่รู้จักวางแผนการเงินเลยค่ะเงินเดือนออกแต่ละเดือนก็ใช้จ่ายไป ทำให้เงินไม่พอใช้เริ่มจะเครียดเริ่มท้อ ไม่อยากจะมาทำงาน แต่พอได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้ว ทำให้รู้จักวางแผนการออมเงินทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครอบครัว รู้สึกว่าโครงการนี้ดีมากๆค่ะ ปัจจุบันนี้มีเงินออมไม่เครียดแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณณภัสนรินทร์ผู้บริหารบริษัท TS Paper Tube มากๆนะคะ ที่ได้นำโครงการนี้เข้ามาให้พนักงาน และอยากให้มีกิจกรรมดีๆนี้ตลอดไป รู้อะไรไม่สู้รู้จักการออมเงิน ขอบคุณมากค่ะ